อ่ะอันนี้ลดแตงได้เนาะช่วยในการเจริญเติบโตด้วย
พอแล้ว
เป็นก้อน
แบบนี้เป็นก้อนนี้คือใช้ได้
ครับ
เนาะแต่ถ้าเกิดเราใส่น้อยเกินไปนะครับเขาจะเป็นบีบมาปุ๊บเขาจะเป็นผงแบบลง
พี่เอก
ครับ
เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ไหนครับพี่แชมป์
อยู่ที่ฐานการเรียนรู้ผสมดินครับ
เฮ้ยแต่ว่าอย่าเพิ่งไปเยอะมากตอนนี้เราต้องสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเปิดรายการกันก่อนครับสวัสดีครั
ฮะ เอาเหรอ
สวัสดีครับ
บมาพบกับผมครับเอกครับ
แตงกวาค่ะ
แล้วก็พี่แชมป์ครับในรายการเกษตรออนไลน์
สวัสดีครับ
by มาเกษตรครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของ ดิน
ดินดิน
ชีวะ
ชีวภาพ
ชีวภาพดินชีวภาพ
อ๋อ โอเค คิดว่าคิดว่าชีวลูก
เอ อเอ้าคราวนี้นะต้องบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมรายการเราเนี่ยเรื่องดิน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 
ดินดินดิน
มันพูดไปเยอะแล้ว
ใช่
นะแต่จะถามพี่แชมป์ว่ามันแตกต่างจากดินที่วันนี้พี่แชมป์เราจะสอนเราเนี่ยดินชีวภาพยังไงครับพี่
อ่าดินที่เราเคยแบบปลูกนู่นปลูกนี่กันมากับดินวันเนี้ย
เอาให้ชัดกันเลยทีเดียว อืม
อ่ะดินปกติเนาะเราจะใช้แค่น้ำเปล่า
ครับ ฮะ
ธรรมดา
น้ำเปล่า
ครับในการผสมและกัน
ผสม
อ๋
ในการหมักเนาะ
อ๋อ
อเอ้า
อ๋อ
แต่ดินตัวนี้
ครับ
ทำไมคะ
นะแต่ดินตัวนี้เราจะใช้ตัวน้ำหมักชีวภาพ
ยังไง
อ่าฮะมีอะไรบ้าง
ช่วยเสริม
น้ำหมักชีวภาพอะไรบ้างพี่ที่จะมาช่วยเสริมอะ
หนึ่งน้ำหมักปลา
น้ำหมักน้ำ
น้ำหมักปลา
น้ำหมักปลาน้ำหมักโอ้ผมได้ยินเป็นน้ำหมักนะฮะน้ำหมักปลาอ้าวสอง
สองน้ำหมักผลไม้
น้ำหมักผลไม้อ่ะ
สามจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
โอ้โห กำลังจะบอกว่ามันกำลังจะกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าใช่ไหม
Yes, yes, yes.
เป็นซุปเปอร์ดิน
อ๋อเป็นดินสูตรพิเศษซูเปอร์ของซูเปอร์ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรของเราทำขึ้น
โอ้ อ้าว อ่า นะครับ ใช่นะฮะบอกว่าต้องเป็นสูตรลับของพิพิธภัณฑ์เกษตรเราอืมไม่รับแล้ววันนี้เปิดเผยแล้วเพราะตั้งแต่ที่ใช้มามันก็ดีนะก็ต้องเอามาเผยแพร่แล้วแหละนะเพื่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถนำองค์ความรู้นี้ไป
ใช่แต่เนี่ยไม่รับแล้วนะเขาบอกอย่างนี้ไม่รับแล้ว อืม ใช่
อ่า
ใช้ต่อได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาแนะนำคร่าวๆครับพี่แชมป์ว่ามันจะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างอุปกรณ์นั่นเองนะมีอะไรบ้างแนะนำเลยพี่ทีละตัว
อืม ใช่
หนึ่งนะครับหน้าดิน
หน้าดิน
ที่เราต้องใช้หน้าดินเนี่ยเพราะว่า
ครับ
หน้าดินเนี่ยเขาจะมีจุลินอินทรีย์วัตถุเยอะเนาะ
ฮะ
อืม
หรือ
ครับ
เป็นตัวจุลินทรีย์ที่ช่วยในการหมักอะไรพวกนี้ครับเป็นดินดีใช่เออเป็นหน้าดินร่วนครับ
อ่าหน้าดินนะฮะท่านผู้ชม หน้าดิน <laughs> หน้าดิน
หรือหน้าดินใบไม้ก็ได้ เนาะ
ดินร่วน
ใบไม้ เออหน้าดินต้องร่วนนะ
อันนี้นะคะ
ใช่
ตัวที่สองครับ
สองนะครับจะเป็นมูลสัตว์
มูลสัตว์ที่นำมาใช้วันนี้คือ
มูลวัวครับ
มูลวัว
ขี้วัวนั่นเอ
หรือขี้วัวนั่นเองครับผมเอ้า
ง
อ่า
ตัวที่สาม
ตัวที่สามแกบดิบ
แกบดิบ
แกบดิบหรือเปลือกข้าว
ใช่หรือเปลือกข้าวครับ
อ่า
ถ้าเราเห็นนี่เป็นสีเหลืองๆเนาะ
อ่า
อืมนี่
อ่า แล้วจะมีอีกตัวนึงคือแกบดำ
แกบดำ
ก็เป็นสีดำ
ครับผมชัวร์อยู่แล้วครับผมไม่ไม่ใช่แกบดำหรอกครับ
มันได้มาจากส่วนไหนคะเนี่ย
ตัวนี้เกิดจากการเผาไหม้แบบสมบูรณ์ของเปลือกข้าว
อ๋อคือเอาตัวนี้
เผาไหม้แบบสมบูรณ์
ใช่ เราไม่ใช่ว่าเอาเปลือกข้าวนี้ไปเผานะถ้าเกิดเอาเปลือกข้าวนี้ไปเผาเนี่ยเราจะได้ขี้เถ้าแกบ
อ๋อ
อือฮะ
ซึ่งเป็นสีขาวๆที่ปลิวว่อนเข้าตา
อ่าฮะ
อ่า
อ๋อแต่นี้มันต้อง
ก็คือต้องใช้ความร้อนที่พิเศษนิดนึงจะได้ตัวนี้ออกมาอ้าว
ถูกต้องครับ
อ๋อ
มาตัวถัดไปครับ
ตัวต่อไปจะเป็นขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าวก็มาจากไหนไม่ได้นอกจากมาจาก
มะพร้าว
มะพร้าว
นั่นเองครับผมตัวถัดไปฮะ
ใช่ มะพร้าวสับ
มะพร้าวสับหรือส่วนที่ได้มาจากเปลือกมะพร้าวอ่านะฮะได้ไปกี่ตัวแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็อีกสามตัวที่เหลือซึ่งบอกไปแล้วคือ
เปลือกมะพร้าวครับใช่
จุด
น้ำหมักปลาน้ำหมักผลไม้และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเออเอาคราวนี้มาดูประโยชน์ของมันในแต่ละตัวมันมีประโยชน์และคุณสมบัติของมันอยู่ครับเริ่มจากตัวแรกฮะหน้าดิน
หน้าดิน
มีหน้าที่ทำอะไรครับพี่แชมป์
มีหน้าที่ทำอะไรคะ
หน้าดินมีหน้าที่ในการช่วยในการกักเก็บ
ธาตุอาหารโอ้โหสุดยอดนะฮะนะครับตัวที่สองครับขี้วัวฮะ
ธาตุอาหาร ขี้วัวนะครับช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดิน
โอ้โห
หรือเป็นอินทรีย์วัตถุอย่างชิ้นหนึ่ง
อ่าโอเคนะครับส่วนสี่ตัวนี้หน้าที่เหมือนกัน
เวลาเขาย่อยสลายเนี่ยจะเป็นสารอินทรีย์วัตถุในดินครับช่วยเป็น
อ่าฮะ
อ๋อ
ปุ๋ยกับพืชกับ
อ่าแล้วก็ทำให้ดิน
กับกับพืช
ทำให้ดินร่วนซุยได้
<laughs> ใจเย็นๆนะพิธีกรใจเย็นๆ
อ่า
อย่าลิ้นเปี้ยนะคะพิธีกรค่ะ
ทำให้ดิน ร่วนซุยคือความรู้มันเยอะฮะอยากจะเปิดเผยอยากจะบอกเลยโลกไปไหน <laughs> เอ้าก็คือทำหน้าที่ทำให้ดินมันร่วนซุย
เออ ยอดเลย
ร่วนซุยและเป็นแหล่งด้วย
อันนี้อัตราส่วนเป็นยังไงพี่ใส่อะไรเท่าไหร่อย่างไร
อัตราส่วนนะครับดินหนึ่งส่วน
ครับ ฮะ
หน้าดินเนี่ยหนึ่งส่วน
ครับผม
หรือว่าหนึ่งกล่องก็ได้
อ่า
อ่า ขี้วัว
ฮะ
เราใช้แค่ครึ่งเดียว
อ้าวครึ่งเดียว
อ๋อ
ครับ
แล้วยังไงคะ
เราจะใช้เยอะไม่ได้เนาะถ้าขี้วัวพวกนี้คือใช้เยอะไปปุ๊บ ธาตุพืชเนี่ยเขารับได้ไม่เยอะ
อ่า
อ่าเขาจะดูดไปบางส่วนแค่นั้นเพราะงั้นเราใช้แค่ครึ่งเดียวก็
ครับ
อ๋อเหมือน
พอแล้ว
อ่าโอเคอ้าวครึ่งเดียวอ้าวถัดไปฮะ
เหมือนแบบต้นไม้มันจะสำลักอาหารนี้เหรอ
ใช่ อันดับต่อไปเนาะ
ครับ
จะเป็น แกบดิบแกบดำขุยมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวสับ
อ่า ครับผม
ทำไมคะ
ตัวเนี้ยเอามาผสมกันก่อนให้ได้หนึ่งส่วน
อ่า หนึ่งส่วนก็คือเท่าๆกับดิน
ใช่เท่าดินหนึ่งส่วน
อ่าก็คือเป็นดินหนึ่งกล่องขี้วัวนี่ใส่สักครึ่งกล่องก็พอแล้วก็ใส่นี่อีก
ใช่
ทั้งหมดเป็นตีเป็นหนึ่งส่วนอ่าโอเคฮะนะครับโอเคครับท่านผู้ชมสัดส่วนมีประมาณนี้ถ้างั้นเราไม่รอช้าฮะ
อีกเป็นหนึ่งส่วน ครับ
ยังไงคะยังไง
เราต้องลงมือเลยนะครับแตงกวาปูผ้า
ไปเลย
ไม่ใช่ให้ปูผ้านอนนะ
อ่ะ
<laughs> ครับเอาตัวไหนลงฮะ
แกบดำแกบดิบก่อน ตัวแกบดิบเนี่ยอ่ะใส่ลงไปก่อน
อ่าลงไปอ่าดูสัดส่วนนะต้องใส่ให้ชัดๆนะครับอ่า
ใส่ไปนิดนึงนะคะเห็นไหมคะใส่
อ่า
อ่า
นิดเดียวใส่ไม่เยอะ
นิดเดียว
อ่า
ต่อไปขุยมะพร้าว
อ่า
เราต้องทำแบบอะไรนะเห็นแตงเห็นเวลาเขาผสมปูนนะเขาจะต้องแหวก
อ่ะ
อ่า
อย่างเงี้ยต้องทำไหม
อ่าเอา
ตัวขุยมะพร้าวตัวนี้จะช่วยในการเพิ่มช่องว่างในอากาศในดินเนาะแล้วก็ช่วยในการว่า
อ่า ครับ
เพิ่มความชุ่มชื้นในดินแล้วก็จะเป็นตัวนี้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ
อ่าฮะ ครับ
อันนี้เป็นกาบมะพร้าวอันนี้
ใช่ตัวนี้มะพร้าว
อ่า
เป็นขุยมะพร้าว
สับอันนี้เป็นขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวนี้จะสังเกตคือจะมีความชื้นเนาะจริงๆอ่ะเราไปแช่น้ำไว้ก่อนเพื่อให้เขาคายสารเทนนิน
อ่า อ่าที่เป็นที่เรียกว่ายาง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 อะไรไม่ได้นะ
ใช่ครับเขาเป็นยางเขา
ยางแดงๆป่ะคะ
โอเค
ถูกต้อง
ต้องเอาออกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันไปทำอะไรพี่
เขาจะไปยับยั้งในการเจริญเติบโตของราก
โอเค นะฮะ
อ่าต่อไปจะเป็น
เป๊ะจริงๆนะฮะพิธีกรเราครับผม
แกบดำ แกบดำดำมากเลย
ครับดำมากครับ
โอ้
อ่าตัวเนี้ย
ก็ดำอยู่แล้วล่ะครับพี่เอามา
เอามาผสม
จับ
หลังจากนั้นปุ๊บเราคลุกเลย
คุกก่อนคุกก่อนอ่า คุกตรงนี้ก่อน
อ่า
แล้วสูตรนี้เราต้องหมักดินไว้ไหมคะ กี่วันหรืออะไรยังไง
อ่าสูตรนี้ต้องหมักดินไหมครับหมักดินอย่างน้อยเจ็ดวันถึงสิบห้าวันจะสังเกตนะครับตรงนี้ดินเขาจะเริ่มร่วนขึ้นแล้วเห็นไหม
อ่า อ่า หูสุดยอดนะกลิ่นหอมมากเลยกลิ่น
อ่า
เดี๋ยวได้ยิน
ขี้วัวเนี่ย
ได้กลิ่นเหรอตัวเองใส่แมส
กลิ่นขี้ กลิ่นขี้วัว
เอาเหรอ
อ่าเห็นไหมครับตรงนี้จะเริ่มได้ดินเรียบร้อยแล้ว
อ่า ยังไม่จบยังไม่จบ
อ่ายังไม่จบนะครับต่อต่อไปคือ เราจะเตรียมน้ำไว้ใส่บัวไว้หนึ่งลิตรเอ้ยสิบลิตร
สิบลิตรอ่ะสิบลิตร
สิบลิตร
อ่านี่ครับ
เสร็จแล้วเราใส่จุลินทรีย์ทั้งหมดเลยไหมคะ
เดี๋ยวใส่จุลินทรีย์ทั้งหมดครับก็ใส่จุลินทรีย์
อย่างละ
อย่างละสองฝา
อ่ะสองฝาสองฝาพอนะน้องแตง
อ่าหอมครับแน่นอนจุลินทรีย์ที่เราหอมมาก
หอมอยู่แล้วล่ะครับ
เดี๋ยวผมมาบอกเกี่ยวกับ
จุลินทรีย์
โอ้
น้ำหมักจุลินทรีย์
แต่ละตัว
เอาสักนิดนึงสักนิดนึงครับสักนิดนึง
หรือว่าน้ำก่อนแล้วกันเนาะ ตัวน้ำหมักปลานี่นะครับ
ครับ
จะเขาจะช่วยในการเร่งดอกไม่ไม่ใช่ <laughs> ช่วยในการเร่งใบ
อ๋อ
อ่าเร่ง
อ่า
เอาใหม่นะคะเร่ง
ใบ
เร่งใบเร่ง
ใบนะคะ
ครับ
ใบบำรุงใบ
อ่า
บำรุงต้น
หมักปลา
ครับ
อ่า
ต้นอวบใบใหญ่ใบหนา
เออ
ใช
คือน้ำหมักป่ลา
อ่า
ต่อไปเป็นน้ำหมักผลไม้เนาะ
ยังไงคะ เขา
ฮะ
นะ
ช่วยอะไร เขาช่วยอะไร
เดี๋ยวก่อนนะ
เออเอา
น้ำหมักน้ำหมักผลไม้เนี่ย
เออ
เขาช่วยในการเร่งดอกเร่งผล
อ่า
เออ แจ้งเหมือนเรื่องกับพี่มาปั่นพิธีกรใจเย็นๆใจเย็นๆทำช้าๆอ่า
อ่า
ดอกดอกสวย
เร่งดอกก็เร่งผล
อ่ะ
ผลหวาน
ครับดอกกับผลครับ
อ่า
ดอกก็ผล
ครับ
อ่ะ
ได้
โอเคครับ
จริงอยากให้ผู้ชมสนุกไปด้วยมีสาระไปด้วยไง
ต่อไป ต่อไปตัวนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ
เออ ครับ
ทำไมคะ
เขาช่วยในการบำรุงราก
อ๋อบำรุง
อ่า
ทำให้รากเจริญเติบโตได้ดี
ราก ก็คือ
ตึงไนโตรเจนในอากาศได้เปล่า
ตรึงไนโตรเจนในอากาศแล้วตรึงไนโตรเจนในดินด้วย
อ่า ครับ
ตรึงนะคะตรึง
อ่า
ตรึงไนโตรเจนในดินนะครับอ่ะ
นะไม่ได้ดินนะคะ
เราเลยเอาผสมกันสามารถบำรุง
ครับ
ใบดอกผลได้ครบถ้วนเลยตัวนี้
อ๋อก็คือเราถึงเรียกว่าซุปเปอร์เดนนั่นเอง
อ่าถูกต้องครับ เราจะค่อยๆลดน้ำครับเพื่อให้ความชุ่มชื้นเนี่ยอยู่ประมาณที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเดี๋ยวเราลองลดน้ำไปเรื่อยเบาๆก่อนอ่าลดเลยอ่าอันนี้ลดแตงได้เนาะช่วยในการเจริญเติบโตด้วย
ลองนะคะ พอแล้วแตงก็คือโตแค่นี้พอนะคะพี่แชมป์ค่ะ
อืม อ่ามีหยอกกันไปหยอกกันมานะ
อ่ะโอเคครับพอก่อนพอก่อน
ถือว่าเป็นเรื่องสนุกนะครับผม
นี่ครับเราจะผสมให้เข้ากันให้ดินมีความชุ่มชื้นอ่ะเดี๋ยวเราจะตรวจสอบดินก่อนว่าดินสามารถใช้ได้ไหม
ครับ ฮะ ครับ
เดี๋ยวเราเช็ค
อ่า
ความชื้นในดินก่อนก็ใช้มือเนี่ย
ครับ
กำ
กำ
ปึ๊บ
ปึ๊บ
โอเคอันนี้ไม่แฉะไปนะ
อ่า
แต่เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นผงไหม
ปึ๊บ
เฮ้ย
อ่
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแค่
า
โอเค
นี้แค่
เป็น
แบบนี้
นี้ไหมคะ
ก้อน
เป็นก้อนนี้คือใช้ได้
ครับ
เนาะแต่ถ้าเกิดเราใส่น้อยเกินไปนะครับเขาจะเป็นบีบมาปุ๊บเขาจะเป็นผงแบบลงมาอย่างนี้เลย
อ๋อไม่ work ไม่ work อันนี้คือการปรับความชื้นที่ประมาณเท่าไหร่นะครับพี่หก
อย่างนี้เลย
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าวแล้วอย่างนี้มันจะพอเหรอคะเราใส่น้ำไปแค่นิดเดียวเองเหรอพี่แชมป์
หกสิบเปอร์เซ็นต์
พอครับไม่เป็นไร
อ๋อ
เพราะว่าตัวในน้ำเนี่ยเขามีจุลินทรีย์ของเขาอยู่แล้วช่วยในการ เร่ง อินทรีย์วัตถุในดิน
แล้วอย่างนี้น้ำ
อ่า
ช่วยเพิ่มอะไรพวกนี้ด้วย
ที่เหลือในบัวในบัวที่เหลือเราไปรดต้นไม้ใหญ่ๆได้โอ
รดต้นไม้ได้ครับหรือว่า
้
ตัวนี้จริงๆน้ำหนึ่งน้ำสิบลิตรเนี่ยครับเราสามารถทำดินได้เป็นกระสอบเลย
หู
อ
ก็แปลืว่าอันเนี้ยก็คือมันไม่ใช่ว่าทำได้แค่นี้นะแต่สิบลิตรเนี่ยถ้าเราผสมทีละกระสอบกระสอบกระสอบก็คือทำได้เลยค่ะ
ม อ่ายังไงต่อครับพี่
ดินก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ
แล้ววิธีการเก็บต้องเก็บยังไงใส่
อ่า
ซึ่ง
ตรงไหนไว้
อ่าซึ่งที่เราเห็นนี่คือเขาจะยังมีแบบเห็นแกบดำแกบดิบเยอะๆใช่ไหม
อ่าฮะ
ครับ
ตัวนี้ถ้าเกิดเราหมักไปเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันเนี่ย
ครับ
ตัวแกบดำแกบดิบเนี่ยจะกลายเป็นสีดำเลย
อ
โหื
มก็คือมันย่อยสลายมันจะเริ่มย่อยสลาย
ถูกต้องเขาจะเริ่มย่อยสลายครับ
ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหมักไว้ก่อน
หมักไว้ก่อนครับ
วิธีการหมักเราควรจะใส่ภาชนะแบบไหนวางไว้พื้นที่ไหนแล้วก็มีการดูแลยังไงคะ
จริงๆวิธีการหมักเนาะคือเราไม่จำเป็นว่าต้องหมักในที่ร่มหรือกลางแจ้ง เราสามารถไว้ได้ทุกที่เลยแต่ถ้าสะดวกสบายเราสามารถใส่ในกระสอบแล้วก็มัดปาก
ควรเป็นกระสอบอะไรกระสอบป่านกระสอบธรรมดาหรือจะเป็นยังไงคะ
กระสอบปุ๋ยอะไรเงี้ย
กระสอบอะไรก็ได้ครับ
อ๋อก็คือ
อ๋อ
อ่า
กระสอบแบบ
เหมือนกระสอบปุ๋ยข้างหลังนี้ก็ได้
ที่เรา
ใช่เป็นกระสอบปุ๋ยก็ได้หรือจะเป็นถุงก็ได้
อืม อ๋อ
อ่าเพื่อที่เราสามารถไปใช้ได้สะดวกเนาะ
ครับ
จะเก็บไว้ในร่มก็ได้แต่ถ้าเกิดเก็บไว้กลางแจ้งก็จะหาอะไรคุมหน่อยเนาะเพื่อให้
อืม
อืม
เขาเกิดกระบวนการหมัก
ควร
อ
ควรจะต้อืงมีอ่าลมไหลผ่านเขาไหมคือพื้นที่ถ่ายเทไหม
ม
ไม่จำเป็นครับ
คือปิดแบบ
ปิดไว้เลย
เฮ้ยหมักแบบไม่ต้องมีอากาศถ่ายเทก็ได้เหรอ
ไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรเลยครับหมักแค่นี้เอง
เฮ้ย
อืม
อย่างนี้จุลินทรีย์มันจะไม่ตายเหรอคะ
ไม่ตายครับเพราะว่าในนี้ในดินเขามีความชื้นอยู่แล้ว
อืมโอเค
อ่าโอเคครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ความรู้ดีๆในวันนี้ครับท่านผู้ชม
นี่ เอ
นะก็ต้องขอขอบคุณพี่แชมป์นะครับต้องขอบคุณพี่แชมป์คร
อ ขอบคุณครัับ
บนะฮะก็จะถือโอกาสลาท่านผู้ชมไปเลยครับในวันนี้ฮะกับรายการเกษตรออนไลน์ by พิพิธภัณฑ์เกษตรครับที่ออกอากาศทุกวันอังคาร
เวลา
เวลา สิบแปดนาฬิกานะฮะซึ่งใน
ถูกต้องค่ะ
อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรนั้น
ต้องคอยติดตามนะคะ
ครับนั้นวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ไปเอาไปหมักเอาไปหมักเอาไปหมักต่อ
สุดยอด สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอาเอายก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 เอาเอายก
ไป